วัดชีเชียงนั้นปรากฏแรกที่พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวว่าในศักราช 900 จศก ตรงกับพุทธศักราช 2081 ในแผ่นดินพระชัยราชาธิราช แลกให้พูนดินณวัดชีเชียง ในเดือน 6 แรกนั้นสถาปนาพระพุทธเจ้าและพระเจดีย์ วัดชีเชียงกล่าวในพงศาวดารเพียงเท่านี้ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแต่ในงานเขียนของเยเรมีฟานฟลีตหรือวันวลิตได้กล่าวเรื่องราวของวัดชีเชียงไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ว่า ในแผ่นดินพระชัยราชานั้น นอกจากพระเจ้าอยู่หัวจะได้ทรงสร้างวัดพระชีเชียงซึ่งมีขนาดใหญ่และสวยงามขึ้น และต่อด้วยการบรรยายวัดชีเชียงในแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวปราสาททองอีกว่า ข้าพเจ้าเคยกล่าวถึงพระชัยราชากษัตริย์องค์ที่13มาแล้วว่า ได้สร้างวัดพระชีเชียงซึ่งณสถานที่นั้นกล่าวกันว่ามีเรื่องอาถรรพ์หลายอย่างเกิดขึ้นแต่ก็เป็นเรื่องนิยายเกินไปข้าพเจ้าต้องอภัยที่งดเล่า ครั้งหนึ่งวัดนี้เคยใหญ่โตและสูงที่สุดในพระราชอาณาจักรทั้งหมด ได้พังทลายลงเพราะต้องอสุนี และพายุกระหน่ำมาเป็นเวลาหลายปีพระเจ้าแผ่นดินหลายพระองค์จะทรงปฏิสังขรณ์วัดนี้แต่พอเริ่มจับงานก็ต้องเลิกลาไปเพราะนายงานและคนงานเกิดเจ็บป่วยการมากมายและเสียชีวิตไปอย่างเวทนา นอกจากนี้แล้วยังกล่าวกันว่าพวกพราหมณ์และพระภิกษุได้ทำนายว่าวัดนี้จะซ่อมแซมก็โดยพระเจ้าแผ่นดินสืบสายมาแต่ราชวงศ์เก่าแก่อันบริสุทธิ์และอยู่ในสายสืบราชสมบัติโดยชอบธรรม เมื่อไม่กี่เดือนมานี้พระเจ้าแผ่นดินทรงรื้อวิหารจนถึงชั้นฐานและโปรดให้ชักพระพุทธรูปหล่อทองแดงขนาดใหญ่ซึ่งประดิษฐานอยู่ตรงนั้นให้ถอยหลังไปอีกหลายวา ทั้งนี้จะสร้างพระวิหารใหม่เช่นได้รื้อไปเพื่อครอบพระพุทธรูปนั้น ซึ่งจากการบันทึกนี้ยังอ้างถึงพระยาราชโบราณราชธานินได้ให้คำวินิจฉัยในแผนที่กรุงศรีอยุธยาไว้ว่า พระราชวังด้านใต้อยู่เกือบตรงกลางวัดพระศรีสรรเพชญหน้าป้อมออกระหว่างวิหารแกลบกับหน้าวิหารพระมงคลบพิตรในกฎบนเทียนบานเรียกว่าป้อมศาลาพระมงคลบพิตร ในกฎบนเทียนบานเรียกว่าป้อมศาลาพระมงคลบพิตรแต่ในหนังสือนี้ว่าอยู่ตรงกลางวัดชีเชียงนอกจากด้านหลังของป้อมอยู่เกือบกึ่งกลางวัดพระศรีสรรเพชญแล้ว ข้างด้านหน้าป้อมไม่เห็นตรงกับวัดอะไร แต่ก็มีตำนานการสร้างวัดในฉบับหลวงประเสริฐที่ว่าพระชัยราชาธิราชแลกให้พูนดินวัดชีเชียงและสถาปนาพระพุทธรูปพระเจดีย์ว่าวัดชีเชียงหรือวัดศรีเชียงมีจริง จะหมายความว่าวิหารแกบเป็นวัดชีเชียงหรืออย่างไรไม่ทราบแต่ที่วิหารแกลบก็มีวิหารหามีเจดีย์ไม่ ปัจจุบันนี้วัดชีเชียงไม่มีให้เห็นแล้ว แต่ปรากฏอาคารเล็กๆชื่อว่าวิหารแกบซึ่งอยู่บริเวณลานพระราชวังโบราณก่อนถึงวิหารพระมงคลบพิตร หมายเหตุ พระเจ้าปราสาททองทรงขึ้นครองราชย์โดยการแย่งอำนาจสมเด็จพระอาทิตยวงศ์
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ